ม้าอยู่ทั้งหมดก็สิบสี่ตัวนะครับ ครับ เนี่ยมันก็จะวิ่งมาไล่ไล่กันแล้วบางทีมันก็จะเตะ
สนับสนุนโดย Royal Goodwill Resort and Farm อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า แปด หก คิดถึงที่พัก คิดถึง Royal Goodwill Resort
สวัสดีครับ ก็วันนี้เราอยู่ที่รีสอร์ทนะครับ ก็ไม่ได้อัปเดตเรื่องม้ามาค่อนข้างจะนานพอสมควรพอดีวันนี้มีโอกาสมาที่นี่ก็เลยมาอัปเดตเรื่องม้าให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าตอนนี้มีม้าเยอะแค่ไหนออกลูกมากี่ตัวไปพร้อมแล้วไปดูกันครับ ด้านหลังผมก็เป็นม้าทั้งหมดนะครับ เอ่ออยู่ที่นี่สิบเอ็ดตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็อยู่ข้างนอกอีก สามสี่ ตัว ทั้งหมดอยู่ตอนนี้มีม้าอยู่ทั้งหมดก็สิบสี่ตัวนะครับ ที่ออกลูกมาใหม่ก็สี่ตัว เดี๋ยวจะพาไปให้ดูว่าเออลูกมันโตแค่ไหนจริงๆแล้วมันมีเพิ่งออกมาเมื่อสักเดือนที่แล้วตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนที่ออกมาเราก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มสายแล้วเนาะพอดีลูกค้าเริ่มเช็คเอาท์ก็มีโอกาสมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ไปไปดูใกล้ๆกันครับอันนี้ก็เป็นน้องเพิ่งออกมาล่าสุดเลยนะครับ ก็น่าจะเดือนกว่าๆเป็นตัวผู้นะครับ นี่ส่วนพ่อเขาก็อยู่ด้านหลังนู่นนะครับนู่นตัวนั้นคือพ่อเขานะครับ นี่อันนี้คือน้องตัวผู้นะครับ แม่ยังห่วงลูกอยู่นะครับ นี่ลูกตัวที่หนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็อีกลูกหนึ่งนะครับ แต่ว่านี่ก็เกือบปีแล้วนะครับ นี่ความสูงนี่เท่าแม่แล้วนะครับ ทุกตัวนี่พ่อพันธุ์ก็จะเป็นตัวนี้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งตัวที่สามนะครับ อันนี้ยังไม่ถึงปีนะครับ ประมาณหกเดือน ตัวนี้ตอนที่ออกมาแล้วก็ไม่กินนมนะครับ แล้วก็ท้องผูกนะครับ ก็เลยต้องเอ่อสวนให้ถ่ายนะครับ ก็รอดมาได้ ถ้าไม่ไม่ถ่ายท้องผูกก็ปัญหาคือมันจะท้องอืดนะครับ แล้วก็นี่ตัวที่สี่นะครับ ตัวที่สี่ส่วนตัวข้างๆนี้ไม่ใช่นะครับ ตัวข้างๆนี้เป็นโรเบิร์ตครับ ม้าก็อายุเยอะแล้วเป็นม้าไทยนะครับ ม้าไทยตัวนี้เหลือตัวเดียวนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นลูกผสมไปเลย และตัวนี้ก็เป็นตัวที่ห้า แล้วตอนเช้าตอนเย็นม้าก็อยู่ในนี้แหละครับ อย่างที่เห็นในลูกค้าที่มาพักก็สามารถที่จะมาดูม้าใกล้ๆอย่างนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าเข้ามาในสนามก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะม้าบางทีเราว่ามันเชื่องครับ แต่ว่ามันก็อารมณ์มันก็เราก็ไม่รู้นะ มันอยู่ในฝูงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็บางทีตัวผู้มันก็ไล่กัน แล้วก็เวลาที่มันกินอาหารเนี่ยนะครับ เราอย่าเข้าไปใกล้เพราะว่าม้าทุกตัวมันจะหวงอาหารนะครับ เนี่ยมันก็จะวิ่งมาไล่ไล่กัน แล้วบางทีมันก็จะเตะอาจจะโดนเราได้นะครับ นี่ตรงนี้ยังกินนมอยู่เลยครับส่วนนี้โรเบิร์ตนะครับ ม้าไทยที่เหลือตัวเดียว ม้าตัวนี้เป็นม้าคอกแรกๆ เป็นชุดแรกๆเลยที่เรามาจากที่เราซื้อมานะครับ แต่ว่าตอนนี้ตัวเมียหรือว่าอะไรเนี่ยเราก็ขายหมดแล้วก็เหลือเก็บไว้โรเบิร์ตไว้ตัวเดียวเพราะว่าตอนนั้นเราก็ยังใช้งานโรเบิร์ตอยู่ให้ลูกค้าขี่อยู่ว่าตอนนี้โรเบิร์ตก็อายุเยอะแล้วนะครับ เกือบจะสิบเจ็ดปีแล้วเราก็ไม่ได้ใช้แล้วปลดระวางแล้วเขาก็ใช้ชีวิตอยู่กลางฟาร์มแล้วอย่างนี้เลยครับ ก็ไม่ได้ใช้งานอะไรเลยนะครับ ส่วนที่เห็นข้างหลังก็จะเป็นม้าของเราทั้งหมดนะครับ แต่ว่ายังมีอยู่ข้างนอกอยู่อีกสามตัวนะครับ นี่บรรยากาศอย่างนี้เลยเข้ามาข้างในก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ บางทีมันก็วิ่งเตะกันบ้างกัดกันบ้างนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวมีอะไรเรื่องอัปเดตเรื่องม้าก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ